สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกันลัคนากันทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับดวงในช่วง วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะครับ ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์ให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ชาวราศีกันนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับส่วนสถานท่านที่ทราบเวลาเกิดนะครับท่านก็สามารถที่จะรู้ เช็คหาลัคนาเกิดของท่านได้นะครับแต่ถ้าท่านไม่ทราบลัคนาเกิดของท่านก็ให้รับชมรับฟังตาม ราศีที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับท่านเกิดในวันที่เท่าไหร่ของเดือนอะไรนะครับอยู่ในช่วงไหนของราศีนะครับก็ฟังตามราศีนั้นนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับช่วยให้คำตอบ ผ่านมาทางไพ่ยิปซีในเรื่อง พลังดวงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับว่าในช่วง ครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้นะครับจะเป็นไปในลักษณะใดขอไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตน ของชาวราศีกัน ลัคนากันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ ให้พอได้รู้แนวทางด้วยเถิด ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมา บ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนของชาว ราศีกันลัคนากันในช่วงนี้นะครับโดยความเป็นเดอะฟูนะครับท่านจะมีจิตใจแจ่มใสเบิกบานมีพลังแห่งความ แจ่มชื่นนะครับเรียกว่าได้พลังที่ดีๆนะครับอาจจะพลังจากแสงอาทิตย์พลังจากแสงสว่างแล้วก็จิตใจที่คิดในแง่บวกนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีพลังแห่งความ แจ่มชื่นเบิกบานกับการใช้ชีวิตบริหารการงานธุรกิจของท่านโดยความเบิกบานนะครับก็ทำให้ท่านนั้นสามารถดูแลการงานธุรกิจของท่านนั้นไปสู่เป้าหมายด้วยความสดชื่นหรือเรียกว่าช่วงนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับงานฟรีแลนซ์อะไรต่างๆนะครับก็จะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับผิดชอบบริหารจัดการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ผลตอบรับตอบแทนเข้ามาในทิศทางที่แจ่มชื่นนะครับ ไพ่ใบบอกต่อมานะครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วในช่วงนี้นะครับที่ท่าน ใช้ทั้งประสบการณ์ทั้งใช้ความสามารถของท่านที่รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ด้วยความปลอดโปร่งนะครับไม่ว่าอะไรเข้ามาเป็นปัญหาจุกจิกแค่ไหนก็ตามให้กับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงนี้นะครับพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานของท่านนั้นจะเป็นพลังที่ดีที่จะนำทางไปสู่เส้นทางของการแก้ปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็ว ไม่ว่าจะยุ่งยากแค่ไหนก็ตามนะครับก็สามารถแก้ไขได้ทันเวลาไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาการาคาซังนะครับก็ทำให้การงานนั้นเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยความมั่นคงนะครับอาจจะเหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะครับในช่วงนี้ชาวราศีกันลัคนากันนะครับก็เรียกว่าแทบจะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนสักเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ อาจจะด้วยงานเยอะงานมากนะครับ ออเดอร์มากมายในการให้บริการอะไรต่างๆที่สังคมนั้นสนับสนุนนะครับให้ท่านมีโอกาสกองความ เติบโตความขยันจึงอาจจะต้องลุยมากหน่อยนะครับเมื่อมีออเดอร์จากทางสังคมก็มาเยอะแยะการให้บริการในต่างๆนะครับที่มาใช้ ก็ทำให้ท่านนั้นต้องเร่งในการที่จะให้เสร็จตันตามเวลาบ้างอะไรบ้างต้องตะลุยงานหรืองานประจำตำแหน่งก็ตามนะครับที่บางทีมีงานต้องเคลียร์ต้องจัดการเยอะนะครับที่เข้ามาก็เรียกว่าต้อง เหนื่อยพอสมควรในช่วงนี้นะครับแต่เหนื่อยแล้วก็คุ้มค่านะครับกับการที่จะ เติบโต ในความสำเร็จของท่านก็จะ อะไรที่เข้ามาคลุมเครือได้ด้วยนะครับเจ็ดดาบขึ้นมาอาจจะเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในเรื่องของการที่จะ ไม่ค่อยประสงค์ดีสักเท่าไหร่กับผู้ที่เป็นชาวราศีกันลัคนากันนะครับหรือเรียกว่ามีในเรื่องของอะไรแอบแอบซ่อนๆในเรื่องของการที่จะหวังกอบโกยผลประโยชน์จากท่านนั่นเองครับหรือเห็นท่านมีออเดอร์มากมายมีงานเยอะนะครับมีความเติบโตที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากก็อาจจะมีความอิจฉาตาร้อนนะครับก็อาจจะไม่ยินดียินงามกับท่านด้วยนะครับจึงอาจจะเรียกว่ามีอะไรที่อยากจะทำให้ท่านได้รับผลเสียหายได้ก็อาจจะใช้โอกาสนั้นได้ด้วยเช่นกันนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะคนใกล้ชิดที่เป็น ญาติ ต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาในเรื่องของการไม่ประสงค์ดีกับท่านนะครับและก็ หนึ่งไม้เท้านะครับขึ้นมาในเรือนของปุตตะ สองใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่งเดียวกับของผู้ที่เป็นชาวราศี สิงห์เลยนะครับก่อนหน้านี้ตั้ง7ดาบแล้วก็ตั้ง หนึ่งไม้เท้านะครับขึ้นมาใน ตำแหน่งสองเรือนนี้เหมือนกันเลยทั้งสองใบนะครับก็จะทำให้ โอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชาวราศีกันลัคนากันนะครับที่มีเข้ามาในช่วงนี้อาจจะมีการ รับ พนักงานเข้ามาใหม่ด้วยสำหรับบางท่านนะครับหรือใครที่เป็น เจ้าของธุรกิจนะครับที่อาจจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นนะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับที่รอโอกาสมาก่อนหน้านี้ในการที่จะมีงานทำมีอาชีพมีรายได้นะครับก็จะถูกได้รับโอกาสของการว่าจ้างนะครับให้เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างในการที่จะมีอาชีพเติบโตต่อไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเข้ามานะครับ แล้วก็ สองไม้เท้านะครับ การเตรียมโครงการอะไรต่างๆที่ขยับขยายนะครับแต่ ของใครที่จะทำธุรกิจอะไรของตนเองขึ้น ในช่วงนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงของการเตรียมการเปิดการวางแผนเตรียมงานเตรียม ในสถานการณ์ต่างๆเปิดรับบุคลากรรอในเรื่องของหุ้นส่วนจากถิ่นแดนไกลนะครับซึ่งบางทีนั้นก็จะมีการชักช้าสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงนี้ถ้าว่าจะ รอในเรื่องของหุ้นส่วนที่จะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนอะไรก็ตามนะครับอาจจะรอ ซึ่งอาจจะ ใช้เวลารอสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเรือนในอารินะครับการเตรียมโครงการที่จะเปิดธุรกิจอะไรของตัวเองขึ้นก็จะไม่ได้ รื่นไหลปลอดโปร่งเสียทีเดียวนะครับเพราะเจ็ดดาบขึ้นมาก็อยากจะมีเรื่องของการรอจังหวะรอชะลอตัวรอคอยอะไรที่จะเข้ามา ที่มาสนับสนุนให้ไปสู่เส้นทางของการเดินทางเติบโตต่อไปนะครับ The Moon นะครับขึ้นมาในเรื่องของ ปัตตานีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วน นะครับเพศตรงข้ามหรือคู่รักคู่ครองอาจจะด้วยความไม่แน่ใจในสภาวะต่างๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกันในช่วงนี้นะครับการที่จะเริ่มต้นอะไรโครงการใหม่ๆอาจจะเกี่ยวกับหุ้นส่วนก็ได้ซึ่งบางทีอาจจะสร้างความไม่แน่ใจให้กับชาวราศีกันลัคนากันนะครับที่อาจจะ วิตกกังวลว่าจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งหรือมีความเชื่อถือเชื่อมั่นได้สักแค่ไหนในการที่จะ เข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับจึงอาจจะมีความวิตกกังวลนะครับหรือไม่แน่ใจ สักเท่าไหร่แต่ท่านก็จะมีพลังดึงดูดที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามาใครที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านจะดึงดูด ในการที่จะมีงานเข้ามาเยอะออเดอร์เข้ามามากมายนะครับดึงดูดผู้มาใช้บริการมากมายในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ต้องทุ่มเทนะครับก็เป็นโอกาสดีๆเรียกว่าเป็นช่วงของมีพลังมีเซนส์สัมผัสที่ดีมีพลังดึงดูดอย่างแรงกล้านะครับในการที่จะดึงดูดสร้างงานให้ท่านนั้นมีความเติบโตในทิศทางที่รุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็บางอย่างก็เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับเด็กถือถ้วย ก็บางสถานการณ์นะครับที่ไม่ท่านหาที่ท่านไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นสถานการณ์ที่จะเข้ามาเติมเต็มก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆนะครับหรืออีกความหมายหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่จะส่งผลในทางลบหรือให้เกิดความเสียหายอ่อนแออ่อนเพลียเพลียแรงอะไรไปนะครับก็อาจจะมาจากด้วยความไม่กระจ่างชัดในบางสถานการณ์ต่างๆหลายๆอย่างเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับจึงอาจจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับหาประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้มีการพัฒนาไปสู่ความเติบโตอย่างรวดเร็วต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับถ้าเรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริงในบางสถานการณ์นะครับก็จะเป็นตัวชักช้านะครับที่การจะให้งานธุรกิจเดินหน้าพุ่งตัวอย่างรวดเร็วนั้น จะต้องอาศัยในเรื่องของความรู้ความเข้าใจความสามารถต่างๆหลากหลายนะครับจึงอาจจะต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็8เหรียญนะครับการทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่ด้วยความขยันนะครับด้วยการไม่มองข้ามกับสิ่งเล็กๆแม้จะเป็นปัญหา จิบจอยก็ตามนะครับท่านก็ไม่ควรที่จะมองข้ามก็จะไม่มีการใส่ใจแล้วก็พัฒนา ในเรื่องการงานทุ่มเทด้วยความขยันนะครับก็ทำให้มีคุณภาพประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับใช้เวลาในการบริหารการงานธุรกิจมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลให้มีการเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับก็จะส่งผลในเรื่องของการดึงดูดเม็ดเงินผลประโยชน์ผลรายรับรายได้ผลตอบแทนเข้ามาที่มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ช่วงนี้ การงานของต้นของชาวราศีกันลัคนากันนะครับก็มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่จะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกผลตอบแทนเข้ามาเติมเต็มภายใต้สำรับนะครับราชินีถือดาบนะครับในเรือนของกัมมะนะครับท่านจะมีเรียกว่ารู้จักยืดหยุ่น ปนในทิศทางที่ดีนะครับเมื่อพลังมีพลังแห่งความแจ่มชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับท่านก็ย่อมจะปรับสมดุลในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรจะมีเข้ามาเป็นปัญหาก็ตามนะครับท่านพร้อมที่จะรับมือแก้ไขคลี่คลายได้ในทิศทางที่ดีและก็ทั้งนำความคิดของผู้อื่นที่เข้ามาแนะนำเสนอแนะมากมายหลากหลายนะครับก็มาประยุกต์เข้ากับความรู้ความสามารถประสบการณ์ของตัวเองนะครับก็ทำให้ท่านนั้น แก้ปัญหาต่างๆได้รวดเร็วได้สำเร็จนะครับแล้วก็ดูแล ให้มีความเติบโตต่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จยกระดับความเติบโตนะครับเด็กถือไม้เท้าก็จะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภมี ความเจริญเติบโตทางรายได้รายรับที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็โชคลาภมาจากความสำเร็จของการงานธุรกิจของท่านที่มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสดีๆบางท่านก็มีเส้นทางทางการเงินใหม่ๆนะครับกับอาชีพใหม่ๆที่มีเข้ามาอย่างบางคนที่มีความสำเร็จอยู่แล้วก็อาจจะมีการต่อยอดแต่แขนงสาขาอะไรออกมานะครับก็เป็นการสร้างโอกาสดีๆให้มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะครับที่จะได้มีงานทำมีเริ่มต้นมีอาชีพต่อไปก็เป็นโอกาสดีๆที่ ทำให้ท่านนั้นสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างความสำเร็จราชินีถือเหรียญนะครับในเรือนของ วินาศก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านดูแลบริหารจัดการในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยที่มีคุณภาพแม้ท่านจะมีปัญหาไม่สามารถคลี่คลายบางสถานการณ์ด้วยตัวเองได้นะครับแต่ท่านก็สามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเข้ามาอำนวยประโยชน์อำนวยชัยให้ท่านนั้นแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็เติบโตอย่างมั่นคงนะครับก็ไปสู่เส้นทางของการได้รับชัยชนะในความสำเร็จนะครับพอไปวิกตอรี่ก็บ่งบอกนะครับในเรื่องของการ ได้รับความสำเร็จในทิศทางที่ดีกับการที่ท่านทุ่มเทเพียรพยายามมานะครับก็รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีความสำเร็จและก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องในเรื่องการงานแม้นบางสถานการณ์นั้นท่านจะไม่แน่ใจในสภาวะต่างๆก็ตามที่อาจจะเกี่ยวกับ หุ้นส่วนอะไรก็ตามหรือใครที่ยังจดจดจ้องจ้องจะทำร้ายอันตรายท่านให้เกิดความเสียหายอะไรก็ตามด้วยความอิจฉาตาร้อนหรือด้วยความไม่พึงพอใจก็ตามนะครับก็ เรียกว่าไม่สามารถทำให้เกิดอันตรายต่อใดๆต่อชาวราศีกันลัคนากันได้นะครับท่านจะสร้างพลังแห่งความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยการทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับบางท่านก็จะมีเงิน เก็บออมสะสมอยู่ไว้นะครับที่นำมาพิจารณาในการที่จะ หาต่อยอดนะครับในการที่จะสร้างอะไรที่เป็นใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะเก็บดอกออกผลต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาวราขอไปครับในช่วงบรรเวลาดังกล่าวนี้นะครับของชาว ราศีกันลัคนากันนะครับในครึ่งเดือนหลังมีนาคมนี้นะครับวันที่16ถึง31มีนาคมนี้ การเงินของท่านนะครับก็เข้ามาด้วยความมั่นคงกับความสำเร็จนะครับกับการงานที่ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับและก็ในเส้นทางทางงานอาชีพเดิมที่สำเร็จมั่นคงอยู่แล้วนะครับที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นพัฒนาคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้น กอบโกยทางการเงินที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเข้ามาเติมเต็มนะครับงานเยอะนะครับลุยเยอะมีออเดอร์เยอะให้บริการเยอะในช่วงนี้นะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีเงินเหลือเก็บออมสะสมมากยิ่งขึ้นยกระดับความเติบโตทางการเงินอย่างต่อเนื่องนะครับ บางท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องของรายจ่ายช่วงนี้นะครับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้ ก็ให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนในการใช้จ่ายนะครับเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะเป็นคนที่ลืมคิดหน้าคิดหลังได้ด้วยนะครับในการใช้จ่ายนั้นอาจจะพึงพอใจก็ใช้จ่ายง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งที่จำเป็นที่รออยู่กับการใช้จ่ายแต่ท่านก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นในช่วงนี้นะครับโดยความเป็นราชินีถือดาบนะครับท่านจะมีการปกป้องการเงินของท่านด้วยความปลอดภัยด้วยความใส่ใจอาจจะคำนึงถึงทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับว่า เมื่อทุ่มเทมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานก็ย่อมจะเห็นคุณค่าทางการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับจึงต้องใช้ต้องจ่าย อะไรที่เป็นประโยชน์จริงๆอะไรที่ใช้จ่ายจุกจิกนะครับท่านก็จะกำจัดออกไปนะครับบริหารการเส้นทางการเงินใหม่นะครับหรือใครที่รอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับก็จะรอ จะได้ก้าวมาเติมเต็มเนี่ยต่อไปในทิศทางที่ดีอาจจะรอสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนความปลอดภัยในเรื่องการเงินที่นอกเหนือจากการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยแล้วหรือ บางสถานการณ์นะครับที่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ของความไม่แน่ใจต่างๆเกี่ยวกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเสียผลประโยชน์ได้ด้วยต้องระมัดระวังนะครับตั้งเดอะมูนขึ้นมาแล้วก็เจ็ดดาบขึ้นมานะครับที่บางสถานการณ์อะไรเข้ามาเกี่ยวกับทางธุรกรรมทางการเงินที่มีอะไรเกี่ยวข้องแฝงอยู่แบบซ่อนเร้นที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับผลกระทบกระเทือนรับบาดเจ็บได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับการจะดำเนินการธุรกรรมทางการเงินใดๆก็ควรที่จะปรึกษาคนที่เป็นที่รักนะครับเพื่อความปลอดภัยอย่าคิดเอง ตัดสินใจเองโดยรวดเร็วก็จะปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านป้องกันการเงินของท่านไม่ให้ถูกผู้อื่นที่จดจ้องอยากจะฉวยโอกาสนั้นได้มีโอกาสเข้ามาทำร้ายอันตรายท่านนะครับก็จะทำให้ท่านดูแลการเงินของท่านมีความมั่นคงด้วยความเป็นราชินีถือเหรียญนะครับที่การเงินมีเหลือเก็บเหลือใช้เซฟป้องกันไว้ด้วยความปลอดภัยและก็ยกระดับความเติบโตทางการเงิน อย่างมีฐานะที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับชาวราศีกันลัคนากันความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็น่าจะโสดต่อไปหรือรักความเป็นโสดเสียมากกว่านะครับอยากจะใช้ชีวิตแบบ ลำพังก็ตามก็อยากจะแจ่มใสเบิกบานผจญไปเรื่อยๆไม่อยากมีข้อผูกมัดไม่อยากมีห่วงเข้ามาผูกคออะไรก็ตามแต่นะครับก็ใช้ชีวิตแบบโสดๆด้วยความเป็นอิสระบางท่านก็ยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับไม่ปล่อยเส้นทางความรักเข้ามาง่ายๆถ้าพิจารณาแล้วรักนั้นไม่ได้ดีจริงนะครับถ้ารักนั้นจะเข้ามาตามไม่กังวลมีเสียความรู้สึกอะไรบ้างท่านก็จะไม่ปล่อยให้เกิดโอกาสความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับ ส่วนบางคนก็จะไปพบรักที่อาจจะมีปัญหาเข้ามาได้ด้วยของการเริ่มต้นนะครับที่อาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของความรักบางทีก็อาจจะมีอะไรซ่อนเร้นแอบแฝงอยู่เบื้องหลังในความสัมพันธ์นี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้น เจอกับปัญหาที่จะต้องจัดการต้องรับมือได้ด้วยนะครับ ส่วน คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ท่านจะมีพลังแห่งความแจ่มชื่นเบิกบานแจ่มใสนะครับอารมณ์ดีในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้น ให้มี ความ สัมพันธ์ที่มีคุณค่าแต่บางทีนะครับคู่รักของท่านนั้นอาจจะมีสภาวะของความกังวลอะไรเข้ามาด้วยนะครับที่อาจจะไม่ได้แจ่มใสหาไม่ได้แจ่มชื่นแจ่มใสเบิกบานเหมือนกับชาวราศีกันลัคนากันนะครับอาจจะมีสภาวะของความไม่แน่ใจในสภาวะของความรักความสัมพันธ์ก็ได้อย่างที่คบกันอยู่หรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับที่อาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกกังวลบ้างในบางสภาวะของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามความรักความสัมพันธ์นี้ก็จะได้รับการดูแลนะครับปัญหาอะไรที่มีเข้ามาก็จะถูกคลี่คลายด้วยความใส่ใจนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เติมเต็มแห่งพลังแห่งความรักความอบอุ่นความแจ่มชื่นให้ดูแลด้วยความแจ่มใสเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมี คุณค่าอย่างมั่นคงซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องที่มองการไกลในอนาคตร่วมกันนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็น ชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในเรื่องการงานการเงินในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของมีนาคมนี้วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคมนี้นะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองงอกงามมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับมีรักที่อบอุ่นมีครอบครัวที่ดีๆมีความสุขมั่นคงตลอดนะครับขอบคุณครับ